มันก็มีบางสิ่งที่เราควรได้ยิน ควรได้ฟัง ต้องรู้ก่อนในสักจุดหนึ่งของชีวิตเรา และบางคนเองมารู้ตัวตอนนี้ก็อาจจะสายเกินไปแล้ว เหมือนในหลายๆเรื่องของผมที่จะมาพูดคุยกับทุกๆคนในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นข้อความสุดท้ายที่อยากจะฝากทุกๆคนก่อนขึ้นปีใหม่กันแล้วกัน ว่าทั้งปีนี้ผมได้เรียนรู้อะไรมาบ้าง และสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะบอกต่อให้ทุกคนได้ฟังนี่มันคืออะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งก็จะย่อทุกอย่างรวมกันมากลายเป็น 6 สิ่งที่คุณควรได้ฟังนั่นเองนะครับ และเช่นเคย วิดีโอตัวนี้ขอขอบคุณ Caliber คอร์สเรียนออนไลน์ที่ถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ของตัวจริงตัวตึงจากหลายวงการมามากมาย ในรูปแบบที่ย่อยง่าย เข้าถึงได้ทุกที่และทุกเวลา ในราคาที่จับต้องได้ เพื่อเติมเต็มการศึกษาที่ขาดหายไปของคุณครับ เลือกเอาเองเลยครับ ว่าอยากจะศึกษาในด้านไหน สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยเหมือนกันครับ อย่างแรกสุดเลยมันก็คงจะเป็นเรื่องนี้ครับ มันไม่มีใครไหนที่จะมาช่วยคุณได้ หลายๆคนก็คงจะเคยเป็นกัน กับจังหวะของชีวิตที่เรามักจะรอให้ใครบางคน หรืออะไรบางสิ่ง มาช่วยให้เราออกจากสถานการณ์ที่เรากำลังเจออยู่นี้ได้ เหมือนว่าเราหวังถูกหวยแบบนั้นเลย ฉันจะต้องมีคนที่อยู่ข้างๆฉัน ฉันจะต้องหาแฟนให้ได้ หาเพื่อนให้ได้ ถึงจะมีแรงขับเคลื่อนตัวเองในการทำสิ่งต่างๆ ให้สามารถเป็นคนที่ตัวเองอยากจะเป็นได้ มีใครเคยคิดแบบนี้บ้างครับ หรือไม่ก็อยู่ดีๆคุณอาจจะได้งานที่คุณฝันขึ้นมา ไม่ก็เพื่อนที่คุณต้องการมาหาคุณพอดี และไม่ใช่แค่คนเดียว แต่ทุกๆคนเลยที่คุณรักที่คุณแคร์เข้ามาหาคุณในตอนที่คุณกำลังเหงา แบบนั้นน่าดีใจจังเลยนะครับ ตัดภาพมาที่ความเป็นจริง คุณเองก็นั่งอยู่ตรงนี้ ไม่มีใครที่จะสามารถมาช่วยคุณจากชีวิตที่คุณไม่ต้องการได้ เพราะมันไม่ใช่ธุระอะไรของพวกเขาเลย แต่ก็จริงครับ ที่ในบางเวลาก็อาจจะมีคนผ่านเข้ามา และมีผลกับชีวิตของคุณจริงๆ ทั้งในด้านที่ดีและไม่ดี แต่จะมัวรอให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ จะต้องคอยให้มีใครอนุญาตก่อนหรือไง ถึงจะเปลี่ยนสิ่งที่เราเองไม่ต้องการในชีวิตได้นะ ทั้งๆที่เราสามารถเปลี่ยนมันตั้งแต่ตอนนี้ได้เลย อย่างที่สอง จงปกป้องดวงตาของตัวเองให้ดี แม่ฟังดูเหมือนมาขายแว่นตาเลยนะครับ แต่เผื่อมีผู้ใหญ่ใจดีคนไหนสนใจยินดีต้อนรับครับ เคยได้ยินไหมครับว่า ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ และประตูของดวงวิญญาณ เพราะมันเป็นแบบนั้น ผู้คนมากมายเลยจะนำสิ่งต่างๆมาให้คุณเห็น เพื่อจะหลอกล่อคุณ ให้พวกเขามีอิทธิพลต่อตัวคุณ ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ อธิบายง่ายๆแบบนี้แล้วกันครับ การดูอะไรสักอย่างผ่านๆกับการที่เราให้ความสนใจกับอะไรสักอย่างเนี่ย มันก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันขนาดนั้น เพราะเมื่อเราดูสิ่งใด แม้จะแบบผ่านๆก็ตาม แต่ตามจิตวิทยาแล้ว เราก็ให้ความสนใจกับสิ่งที่ดูไปนั่นแหละ เราสร้างคุณค่าให้กับมันโดยที่เราไม่ทันรู้ตัว บริษัทต่างๆ หรือแม้กระทั่งตัวของผมเอง ก็พยายามใช้จุดตรงนี้นี่แหละ สร้างสรรค์ผลงาน ผลิตภัณฑ์โฆษณาต่างๆออกมา เพื่อให้มันผ่านตาของคุณให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ เพราะเมื่อมันผ่านตาเข้าตาคุณเมื่อไหร่ มันก็จะได้ความสนใจจากคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ ในยุคปัจจุบันที่ทุกๆอย่างเนี่ยพยายามจะทำให้คุณสนใจให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ การปกป้องดวงตาของเราจึงเป็นสิ่งที่ควรฝึกเหมือนกัน พยายามมีสติให้มากๆ ว่าตอนนี้เรากำลังมองอะไรอยู่ และสิ่งสิ่งนั้นมันมีผลดีหรือผลร้ายต่อคุณมากน้อยแค่ไหน เมื่อคุณไถโซเชียลเล่นเน็ตก็ไม่ควรเล่นไปแบบว่า โลกโซเชียลมันจะมีให้เราได้บ้างนะ เพราะเตือนไว้ได้เลยครับ มันมีทุกอย่างให้กับคุณแน่นอน ยิ่งตอนคุณถูไปไถไปแบบเบื่อๆไม่มีแผนว่าจะไถจะดูไปทำไม ทั้งรูปภาพที่กระทบเข้าตาคุณ หัวพาดข่าวคำพูดของผู้คนที่เราก็ไม่รู้ว่าคนคนนั้นได้พูดออกมาจริงๆหรือเปล่า ทุกๆสิ่งเนี่ยมันล้วนมีผลกระทบต่อความคิดของเราทั้งสิ้นครับ ขอยกตัวอย่างทำให้ทุกคนมองเห็นหน่อยก็แล้วกัน ในตอนดึกๆมีกันไหมที่เราก็ไถมือถืออยู่เรื่อยๆ แล้วดันไปผ่านโพสต์ที่มีรูป มีวิดีโออาหารน่ากินมากมายมาอยู่ข้างหน้าเรา ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้รู้สึกหิว แต่ก็รู้สึกว่าต้องไปกินอะไรสักอย่างเฉยเลย จนสุดท้ายก็ไปจบที่ว่า เราไปหามื้อดึกมานั่งกินในห้องครัวเฉยเลย แถมกินไปแล้วนอนเลยก็ไม่ได้ด้วย ทำให้นอนดึกกว่าเดิมเข้าไปอีก พอตื่นไปทำธุระของตัวเองก็ไม่สดชื่นเท่าที่ควร หรือไม่ก็การข้ามเวลาผ่านช็อตหรือคลิปสั้นๆ ตอนแรกก็ว่าจะดูสัก 2-3 คลิปที่สนใจ พอไปไปมามาเวลาก็ผ่านไป 2-3 ชั่วโมง โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลย นอกจากนั่งดูคลิปพวกนั้น ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่า 12.5% ของ 1 วันของเรานั้นมันปลิวหายไปเลยนะครับ แต่ก็โอเค เมื่อเป็นแบบนี้เราลองกลับด้านดูมันก็น่าจะเป็นไปได้เหมือนกัน ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่มีสมาธิ ก็ลองมองสิ่งที่คุณต้องใช้สมาธิกับมันก่อน สักแป๊บหนึ่งก็ได้ครับ เมื่อตาของเราจ้องกับมัน สมองของเราก็จะให้ความสนใจกับมันตาม แล้วสมาธิของเราก็จะกลับมาใหม่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ผมมักจะใช้อยู่จนถึงปัจจุบันนะครับ เวลารู้สึกว่าตัวเองสมาธิเริ่มจะสั้นละ มันก็พอช่วยได้บ้าง ลองไปทำกันดูได้นะครับ พยายามมีสติกับสิ่งที่เรามองให้ดีกันแล้วกันครับ อย่างที่ 3 ถ้าอยากเปลี่ยนผลลัพธ์ ก็ต้องเปลี่ยนต้นเหตุก่อน การทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆในที่เดิมๆกับผู้คนเดิมๆสภาพแวดล้อมเดิมๆไปเรื่อยๆ แต่ก็คาดหวังว่าชีวิตตัวเองจะเปลี่ยนได้ มันฟังดูเป็นอะไรที่คุณคิดว่าแปลกๆไหม แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ขอดักไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเดิมๆซ้ำๆจะเป็นสิ่งที่แย่เสมอไป อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยและสบายใจมากก็ได้ แต่สำหรับบางคนในบางช่วงเวลาของชีวิตการทำอะไรเดิมๆซ้ำๆซากๆดูจะเป็นการทำลายตัวเองอย่างช้าๆอยู่ก็ได้ โดยเฉพาะคนที่ไม่พอใจกับผลลัพธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ คนที่ไม่ชอบความคิด ไม่ชอบการกระทำของตัวเองในปัจจุบัน รู้สึกเหมือนไร้แรงขับเคลื่อน ไร้ความสามารถในชีวิต ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนที่คิดแบบนี้ก็มักอยากที่จะหาทางออกอยู่แล้ว แต่ก็กลับพยายามหาทางออกจากภายนอกมากกว่า อาจจะหาคลิปวิดีโอที่มีคำพูดปลุกใจ ไม่ก็หาหนังสือที่มีความหมายดีๆอ่าน หรือไม่ก็รอให้มีใครมาพูดมาให้ความคิดใหม่ๆ แล้วทุกๆอย่างในชีวิตก็จะเปลี่ยนสักที ยอมรับเลยว่าผมเองก็เคยคิดแบบนี้เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วในทุกๆวันที่เราหายใจเข้าออกอยู่เนี่ย มันก็มีสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ เกิดขึ้นอยู่กับเราตลอดเวลาเลย แต่เรากลับแค่ชินชาและมองข้ามมันไปเท่านั้นเอง เพราะเราดันอยู่กับอะไรเดิมๆนานเกินไปหน่อย พอเราชินเราชา ก็ทำให้เรามองไม่เห็นถึงปัญหาได้ ทีนี้ลองเอากิจวัตรของเรามาดูกันหน่อยครับ ว่าอะไรบ้างที่เราทำมาอยู่ทุกวันจนมันชินไปแล้วบ้าง และมาวิเคราะห์ต่อสักนิดว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันส่งผลดีให้กับคุณจริงๆไหม ถ้าไม่ก็มาหาทางเปลี่ยนมันกัน เพราะคำตอบของผลลัพธ์ที่คุณต้องการอาจจะอยู่ใกล้มากกว่าที่คุณคิดไว้ก็ได้ อย่างที่ 4 คุณไม่ได้ผิดปกติผิดแปลกอะไรใดๆทั้งสิ้น แทบร้อยทั้งร้อยของมนุษย์เราเนี่ยทุกคนนั้นก็มีเรื่องที่ไม่อยากให้ใครรู้อยู่กันทั้งนั้น อาจจะเป็นวิถีชีวิตที่พวกเขาไม่ได้ภูมิใจ ซึ่งอาจจะเป็นในอดีต หรืออาจจะเป็นสิ่งที่กำลังดำเนินอยู่เหมือนกันก็ได้ ไม่ก็คุณเองอาจจะไม่ได้รู้สึกดีกับชีวิตที่คุณกำลังใช้อยู่ในตอนนี้ แล้วคุณก็กำลังต้องการที่จะเปลี่ยนมันอยู่ แต่ไม่ว่ายังไงคุณหลายๆคนก็กำลังพัฒนาตัวเองกันอยู่ แค่จังหวะและเป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง ถ้าในตอนนี้คุณรู้สึกไม่ดี และมันก็ดันไม่มีอะไรที่คุณจะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นได้เลยแล้วก็นั่นก็คงเป็นเรื่องที่เครียดน่าดู แต่ปัญหาจริงๆคือด้านความคิดมากกว่าที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามมันไปอยู่ เมื่อคนเราต้องการที่จะพัฒนานะครับ ถ้าคุณมัวแต่คิดว่าคุณผิดปกติ คุณทำไม่ได้เหมือนคนนู้นทำไม่ได้เหมือนคนนี้ดูถูกว่าตัวเองกระจอกอ่อนแอไม่เอาไหนสิ่งที่อยู่ในหัวมันก็จะถูกแสดงออกมาเป็นแบบที่เราคิดจริงๆถ้าคุณคิดว่าตัวเองอ่อนแอคุณก็จะทำตัวอ่อนแอออกมา ถ้าคุณเชื่อว่าตัวเองไม่ไหวคุณก็จะไม่ไหวจริงๆมันจะเป็นความคิดที่ว่าเราต้องโทษตัวเองและกดดันตัวเองไปมากๆเฆี่ยนตีตัวเองให้มากๆเพื่อเดินหน้าต่อไปให้ได้ สุดท้ายแล้วคุณคิดว่าคนที่คิดแบบนี้ไปเรื่อยๆจะไปจบที่ตรงไหน ท้ายที่สุดก็เหลืออยู่ทางเดียวคือก้าวข้ามปัญหานั้นมาจนได้นั่นแหละแต่เมื่อมีปัญหาใหม่เกิดขึ้น ก็กลับไปเฆี่ยนตีตัวเองเหมือนเดิมแบบนี้ถ้าไม่เรียกว่า toxic ก็ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงแล้ว ข้อเสียของมันเลยอันนี้ขอพูดจากสิ่งที่ผมเองเจอมาก็แล้วกันนะครับ คือเราจะ burnout ได้ง่ายมาก ตอนแรกๆเราจะมีไฟที่จะทำนู่นทำนี่มากมายเลยแต่พอผิดพลาดขึ้นมา หงอยหนักเลยครับ มีแต่ความคิดโทษตัวเองต่างๆนานาเอาอดีตที่ผ่านมาของตัวเองมาฉายในหัวซ้ำๆ จนเราทำร้ายปัจจุบันของเราไปหมดเลย ยอมรับตรงๆครับผมเสียผู้คนดีๆในชีวิตไปหลายคน เพราะผมเองทำพฤติกรรมแบบนี้ไปอยู่เหมือนกัน ผลของมันเนี่ย คือเราจะสูญเสียคุณค่าที่เรามีต่อตัวเอง แม้มันจะฟังดูเป็นเรื่องที่จับต้องไม่ได้ แต่แบบ คุณลองคิดดูนะครับถ้าเกิดคุณไม่เชื่อว่าตัวเองมีคุณค่า แล้วการพัฒนาตัวเองคุณจะทำมันไปเพื่ออะไรกันล่ะ ถ้ามันไม่ได้มีค่าตั้งแต่แรก ใช่ไหมครับ ลึกๆข้างในเราแล้วเราพยายามที่จะหาทางพัฒนาให้ดีขึ้นอยู่ตลอดเสมอ เพราะเรารู้อยู่แก่ใจว่าเรามีค่าแค่ไหนกับตัวเอง มันอยู่ในสัญชาตญาณของเราอยู่แล้ว ทุกคนก็ทำผิดพลาดกันทั้งนั้น กลับกันเลย มันไม่มีใครบนโลกนี้หรอกครับที่ไม่เคยทำผิดอะไรเลย แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะโทษตัวเองเพราะความผิดพลาดนั้นๆ เราเองก็ไม่จำเป็นต้องไปทำแบบนั้นเหมือนกัน แต่การที่รู้ว่าเราทำผิดจริงๆมันก็ดี แต่อย่าโทษตัวเองมากจนเกินไป จนมันทำร้ายทั้งตัวคุณเองและคนรอบข้างของคุณ อย่างที่ 5 ขอพูดเป็นภาษาอังกฤษก่อนละกัน Pick your own poison เลือกยาพิษของตัวเอง ที่ผมมาใช้คำนี้เพราะว่าในชีวิตของเราความฝันที่เราเลือก เป้าหมายที่เราเลือกนั้น เส้นทางของมันก็ไม่ได้สวยงามเสมอ มันต้องมีล้มลุกคลุกคลานไม่มากก็น้อย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราโอบรับและเลือกความทุกข์ของตัวเองนั่นแหละ ที่ผมใช้คำว่าเลือก เพราะมันคือความเต็มใจของเรา เราเลือกสิ่งนี้ เราพร้อมที่จะทุ่มเทกับสิ่งนี้ แม้จะต้องลำบาก แต่อย่างน้อย มันก็เป็นความลำบากที่เราเต็มใจที่จะฝ่าฟันมันไปให้ได้ พวกเราทุกคนล้วนรู้กันอยู่ในใจอยู่แล้ว ว่าชีวิตมันไม่ได้ง่ายเลย ชีวิตจะนำพายุเข้ามาหาเราแน่นอน หลายๆสิ่งอาจจะไม่ก็ต้องแย่ลงกว่านี้ได้แน่ๆ โศกนาฏกรรมที่เกิดความทุกข์ที่เกิดขึ้น โดยที่คุณไม่ได้เลือกเอง หรือก็คือสิ่งที่คุณเตรียมตัวรับมือไม่ได้ ที่คุณไม่ได้ตัดสินใจที่จะเผชิญ สิ่งนั้นมันจะมาแน่นอน แต่สิ่งเดียวที่คุณจะพอทำได้คือการเลือก ความทุกข์ที่คุณเลือกเองได้ไปก่อน สร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองให้มากพอ จนเมื่อความไม่แน่นอนนั้นมาถึง ก็ยังมีตัวคุณเองอยู่ ที่ยังแข็งแกร่งและฝ่าความไม่แน่นอนนั้นไปได้ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เจ็บ แต่ถ้าเราไม่คุ้นกับความเจ็บปวดกับความทุกข์เลย ชีวิตก็อาจจะทำให้เราทรุดลงไปได้เลยเหมือนกัน เวลาวิกฤตหรือเรื่องร้ายๆมันผ่านเข้ามา อันนี้ไม่ได้อยากจะทำให้ใครที่ท้ออยู่แล้วท้อไปมากกว่าเดิมนะครับ แต่มันคือความจริงจริงๆ ที่ไม่ว่าใครก็หลีกเลี่ยงมันไปไม่ได้เลย คุณคงไม่ต้องให้ใครมาบอกอยู่แล้ว ว่าเรื่องแย่ๆมันจะมาแน่ บางคนก็อาจจะเจอเรื่องแย่ๆเป็นประจำอยู่แล้ว มันไม่ได้เป็นความลับอะไรเลย ผมแค่อยากจะบอกว่าเราไม่ควรคิดว่ามันจะไม่เกิด แต่เราควรมาเข้มแข็งให้มากขึ้นจะดีกว่า อย่างที่ 6 เป็นอย่างสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากเอาไว้นะครับ ตื่นเต้นเข้าไว้ สุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไรมากเลย เรื่องร้ายๆที่จะเกิด มันก็จะเกิดขึ้นแน่นอนแหละ เราหนีมันไปไม่ได้ ไอ้เรื่องแย่ๆมันก็แย่จริง และมันก็จะแย่ตลอดถ้ามันเกิดขึ้น มันไม่ต้องเป็นเรื่องที่มันลึกอะไรเลยครับ แค่จะต้องจ่ายภาษีนี้มันก็ดูเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวแล้ว จะมีใครบ้าบอที่ไหน เปลี่ยน mindset ตัวเองได้ว่า ว้าว ภาษีที่ฉันต้องจ่ายนี่มันคือดีมากเลยนะ ข้อดีของมันคือนู่นนู่นนู่นนี่นู่นอะไรแต่นั้นมันก็โลกสวยเกินไป ที่ผมอยากจะสื่อจริงๆก็คือ ไม่จำเป็นต้องคิดเยอะจนเกินไปก็ได้ ทั้งหมดนี้มันก็แค่ทำในสิ่งที่เราต้องทำก็พอครับ ถ้าคุณอยากพัฒนาตัวเอง อยากทำให้แวดล้อมของคุณมันดีขึ้น มันก็มีสิ่งที่ต้องทำเพื่อให้มันเป็นแบบนั้น ถ้าคุณอยากจะเก่งอะไร ก็มีสิ่งที่ต้องทำต้องฝึกฝนให้ตัวเองนั้นเก่งจริงๆได้ เก็บความรู้สึกตื่นเต้นไว้กับสิ่งที่ต้องทำมันก็ดูเป็นอะไรที่น่าจะช่วยได้ไม่น้อยนะครับ เรื่องจะแย่ก็ปล่อยให้มันมาเถอะ แล้วเราก็มาโฟกัสกับสิ่งที่เราจะสามารถพอที่จะทำได้ดีกว่า เพราะคุณทุกข์มานานเกินไปละ มาทำให้ตัวเองมีความสุขขึ้นสักนิดกันเถอะ ฉะนั้นขอให้ปีใหม่นี้เริ่มต้นด้วยความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่คุณต้องการจริงๆกันละกันนะครับ แม้เราเลี่ยงสิ่งแย่ๆที่จะเกิดไม่ได้ ก็ขอให้ปีนี้คุณสามารถก้าวข้ามมันไปให้ได้กันละกันนะ สุขสันต์วันปีใหม่ล่วงหน้าด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้าครับ Spark MiND ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ หากท่านใดต้องการที่จะสนับสนุนช่องของเรา สามารถสนับสนุนได้ผ่านระบบ Super Thanks และระบบสมัครสมาชิกได้นะครับ ส่วนคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาสิ่งที่พวกท่านจะได้ก็คือมีสิทธิ์ได้รับชมวิดีโอก่อนใคร เมื่อผมทำเสร็จแล้ว โดยที่วิดีโอนั้นๆจะไม่มีโฆษณาใดๆมาคั่นกลางให้มันเสียอรรถรสในการรับฟังรับชมเลยนะครับ แถมยังมีอิโมจิน่ารักๆให้ทุกท่านสามารถใช้ได้ในตรงช่องคอมเมนต์เหมือนกันนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ Storytel แหล่งรวมหนังสือเสียงไว้มากมาย ที่ทุกคนสามารถฟังหนังสือเล่มโปรดของตัวเองได้ทุกที่ ให้เลือกฟังกันอย่างจุกๆไปเลยครับเหมาะสำหรับผู้รักในการอ่าน แต่ไม่ค่อยมีเวลาอ่านซื้อหนังสือมาดองไว้นั่นแหละครับ และไม่ใช่แค่นั้น Storytel ก็มีข้อเสนอให้กับผู้ฟังของ Spark MiND ทุกคน โดยการฟังหนังสือเสียง 2 เดือนแรกภายในราคาเพียง 149 บาทเท่านั้น หากท่านใดสนใจก็รบกวนกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยนะครับ Storytel หนังสือเสียงในมือถือของคุณ และอย่าลืมนะครับ Spark MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณครับ